ก่อนจะรับชมสปอยหนัง อย่าลืมกด Like กดแชร์ และคอมเมนต์เป็นกำลังใจกับช่องของเราด้วยนะครับ สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาสปอยหนังเรื่อง Central Intelligence เป็นเรื่องราวของนักบัญชีที่ชื่อคาวิน ที่ไม่ประสบความสำเร็จในชีวิต ได้รับการติดต่อจากบ็อบสโตน อดีตเพื่อนร่วมชั้นที่เคยถูกกลั่นแกล้ง แต่ปัจจุบันกลายมาเป็นเจ้าหน้าที่ ซี ไอ เอ สุดแกร่ง สโตน ชวนคาวินมาช่วยสืบคดีลับสุดยอด แต่คาวินกลับพบว่าตนเองกำลังติดอยู่ในปฏิบัติการลับที่อันตราย และไม่แน่ใจว่าเพื่อนคนนี้เป็นคนดีหรือเป็นอาชญากร เรื่องราวจะเป็นเช่นไรต่อไป จะติดตามรับชมรับฟังกันเลยครับ หนังเปิดเรื่องมาที่โรงเรียนมัธยมแห่งหนึ่ง ภายในห้องน้ำบ็อบสโตน หรือว่าพระเอกของเรากำลังอาบน้ำอยู่ แล้วก็มีนักเรียนชายคนอื่นมายืนดูเขาอาบน้ำแล้วก็ได้นินทาพระเอก จากนั้นพวกเขาก็ร่วมหัวกันว่าจะแกล้งพระเอก ตัดมาที่งานโรงเรียน ตอนนี้อาจารย์ใหญ่กำลังประกาศว่า มีเด็กนักเรียนของโรงเรียนเราคนหนึ่งได้รับเด็กนักเรียนดีเด่นของมัธยมปีนี้ ซึ่งเด็กคนนี้เป็นเด็กฮอต เป็นคนที่สุดยอดเก่งรอบด้าน จนผออนั้นบอกว่าอยากไปขอเป็นลูกเลยทีเดียว และคนคนนั้นก็คือคาวิน คนที่เป็นที่รักของทุกคน ถูกโหวตว่าจะมีชีวิตรุ่งที่สุดในมหาลัย เมื่อเขาออกมาตามคำประกาศของผออ เขาก็ได้ show off ตีลังกาไปหนึ่งที ซึ่งนักเรียนทุกคนรวมถึงอาจารย์ชื่นชมชายคนนี้มากทันที ที่เขาได้รับไมค์มา เขาวินก็ได้พูดกินใจทุกคน เรื่องที่ว่าหลังจากจบไป ชีวิตของทุกคนก็จะไม่เหมือนกัน แต่เขานั้นให้คำมั่นสัญญาว่า เขาจะเป็นที่สุดของทุกๆเวที แต่แล้วพวกที่จะแกล้งพระเอกก็ได้หิ้วพระเอกมาพร้อมกับโยนพระเอกลงมากลางที่นี่ ทุกคนนั้นหัวเราะเยาะพระเอก และพระเอกก็อายเป็นอย่างมาก แต่เขาวินเขาก็ได้วิ่งเข้ามาถอดเสื้อแจ็คเก็ตของเขา และให้พระเอกปิดตัวของเขาเอาไว้ พระเอกจึงได้กล่าวขอบคุณ พร้อมกับรีบวิ่งออกไปจากที่นี่ทันที จากนั้นหนังก็ได้ตัดภาพมาที่ ยี่สิบ ปีต่อมา ตอนนี้คาวินได้ทำงานเป็นพนักงานบัญชีธรรมดาภายในบริษัทเอกชนแห่งหนึ่ง แถมวันนี้เด็กฝึกงานที่เคยเป็นเด็กฝึกงานของคาวิน ยังได้เลื่อนตำแหน่งไม่ใช่เขา เพื่อนร่วมงานจึงได้มาชวนคาวินไปงานฉลองการเลื่อนตำแหน่งครั้งนี้ แต่คาวินเขาก็ได้นัดแฟนสาวของเขาไว้ที่มีชื่อว่าแม็กกี้แล้ว และเขาก็อิจฉาเด็กคนนั้นที่ได้เลื่อนตำแหน่งก่อนเขา แต่ร้านอาหารที่คาวินนัดแม็กกี้มา มันดันเป็นร้านอาหารเดียวกันกับที่เด็กคนนั้นมาฉลองการเลื่อนตำแหน่ง แม็กกี้เห็นว่าคาวินนั้นอารมณ์ไม่ดีเกี่ยวกับเรื่องนี้ เธอจึงได้ชวนคุยเรื่องอื่น โดยชวนคุยเรื่องชุดที่จะไปงานเลี้ยงรุ่น ยี่สิบ ปี แต่คาวินเขาก็บอกว่าเขานั้นเปลี่ยนใจ ตอนนี้ไม่อยากไปแล้ว เพราะแน่นอนว่างานเลี้ยงรุ่นเขาคงต้องเจอกับเพื่อนๆที่เคยรู้จักเขาทั้งหมด เขาคงต้องเสียเวลาตอบคำถามที่เพื่อนของเขาถามมาว่า ตอนนี้ทำงานอะไร และเขาก็คงตอบว่าทำงานบัญชี และคงโดนบอกว่าไหนบอกชีวิตจะรุ่ง ซึ่งเขาไม่อยากไปตอบคำถามพวกนั้น เขาวินนั้นไม่ยอมไปงานเลี้ยงรุ่น จากนั้นเขาวินก็ได้มานั่งเล่น Facebook ดูว่าการเลี้ยงรุ่นจัดขึ้นเวลาไหนวันไหน แล้วก็ได้มีเพื่อนคนหนึ่ง add friend มานั่นก็คือบ๊อบสโตน ซึ่งเขาก็จำไม่ได้ว่าบ๊อบสโตนนี้คือใครกันแน่ เขาจึงได้อ่านข้อมูล และข้อมูลใน Facebook ก็คือบ๊อบสโตนชอบปืน เค้กและยูนิคอร์นพร้อมกับลงรายละเอียดว่า เคยเรียนโรงเรียนเดียวกันกับคาวิน เขาจึงได้ตกลงยอมรับที่จะเป็นเพื่อน จากนั้นเสียงโทรศัพท์ก็ดังขึ้นมาทันที แต่เสียงโทรศัพท์นั้นก็ดังมาจากแฟนสาวของเขาก็คือแม็กกี้ เขาได้มาบอกกับคาวินว่า เราควรจะเรียกจิตแพทย์มาคุยกับคุณนะ เรื่องเกี่ยวกับคุณที่จิตตกตอนนี้ และเธอก็นัดให้เวลาหกโมงวันนี้ แต่ว่าคาวินนั้นเขาบอกว่าเขาไปไม่ได้เพราะบ๊อบสโตนทักมาชวนเขาไปวันนี้เช่นกัน ตอนหกโมงเย็น เขาจึงบอกแม็กกี้ว่าเขามีนัดแล้วกับบ๊อบสโตน ตอนแรกแม็กกี้ก็จำไม่ได้ว่าบ๊อบสโตนนั้นคือใคร แต่แล้วเธอก็ได้จำได้ว่าบ๊อบสโตนนั้นคือคนที่โดนจับแกะผ้า โยนเข้ามากลางลาน และพระเอกจึงได้ส่งลิงก์แปลกๆ มาให้เขาวินดู ซึ่งเขาวินกดเข้าไปในลิงก์ มันก็เป็นวิดีโอแปลกๆ ที่ไม่สามารถปิดวิดีโอได้เป็นเวลาเหมาะเจาะ ที่เพื่อนร่วมงานของเขาเดินผ่านมาเห็นพอดี ซึ่งเขาก็อายมากๆ จากนั้นเขาก็ได้เดินไปร้านที่พระเอกนัด และก็ได้มีพี่ใหญ่ก้ามปูคนหนึ่งเดินเข้ามาทักเขา ซึ่งเขาก็ตกใจมาก และคนคนนั้นก็คือบ๊อบสโตน เขานั้นอึ้งมาก แต่ว่าพระเอกก็ทักทายเขาอย่างเป็นมิตร และชมว่าเขานั้นยังหล่อเหมือนเดิม จากนั้นพระเอกก็ได้พาเขาวินไปนั่งที่โต๊ะ พร้อมกับเลี้ยงเบียร์เขา เขาวินจึงได้ถามเคล็ดลับกับพระเอกว่าทำได้ยังไง ลดน้ำหนักไปขนาดนั้น แถมหุ่นยังสวยขนาดนี้ พระเอกก็บอกก็ง่ายๆ ออกกำลังกายวันละหกชั่วโมงมาตลอด ยี่สิบ ปีใครก็ทำได้ว่าไหมล่ะ ในระหว่างคุยกันพระเอกก็ได้ถอดเสื้อนอกออกมา เผยให้เห็นเสื้อข้างในเป็นรูปยูนิคอร์น แล้วก็ได้มีเด็กเสิร์ฟเดินเข้ามาทักพระเอก ซึ่งเขาวินก็พยายามจะพูดกับเธอ แต่เธอก็บอกว่าหุบปากไปลุง ไม่ได้คุยกับลุง แล้วก็หันไปถามพระเอกว่าพระเอกนั้นอยากได้อะไร ซึ่งเธอนั้นจัดให้ได้หมดแถมยังบอกว่าพระเอกนั้นน่าขี่ยูนิคอร์นด้วยเช่นกัน แต่พระเอกก็ได้ปฏิเสธไป พร้อมกับคุยกับเขาวินต่อ จากนั้นพระเอกก็ลุกออกมาจากโต๊ะ เพื่อจะไปเอาเหล้ามากินกับเขาวินต่อ แล้วก็ได้มีชายคนหนึ่งเดินเข้ามาพร้อมกับจะแย่งเก้าอี้พระเอก เขาวินจึงพยายามบอกว่าเก้าอี้นี้น่ะมีเจ้าของแล้ว และพวกมันก็ได้มาพูดดูถูกเขาวิน จนพระเอกนั้นเข้ามาได้ยิน ซึ่งพระเอกเคารพเขาวินมาก เขาวินนั้นเคยเป็นหนุ่มฮอตที่สุด ซึ่งตอนนี้เขาก็ยังคิดว่าเขาวินนั้นยังฮอตอยู่ จึงบอกพวกนั้นว่าเขาจะไม่ยอมไปไหนทั้งนั้น จนกว่าพวกนี้จะยอมขอโทษเขาวิน พวกมันจึงได้ลุกขึ้นมาพร้อมโชว์ปืนให้กับพระเอกดู และจะหาเรื่องพระเอก เขาวินก็พยายามพูดไกล่เกลี่ย แต่สุดท้ายก็มีเรื่องกันดูดี พระเอกเองนั้นสามารถจัดการพวกนี้ได้อย่างง่ายดาย มันทำให้เขาวินนั้นอึ้งมากๆ และทั้งสองคนก็ได้ออกมาจากร้าน เขาวินก็ได้พูดชมพระเอกอย่างหนัก เพราะเขาไม่เคยเจออะไรแบบนี้ พร้อมกับพูดออกมาว่าพวกเรา ซึ่งคำว่าพวกเรามันทำให้พระเอกนั้นตกใจมาก เพราะพระเอกนั้นไม่เคยมีพวกมาก่อน จึงได้คว้าตัวเขาวินเข้ามากอดเพราะซึ้งในน้ำใจและความเป็นเพื่อนของเขาวิน ที่เขาวินนั้นยอมลดตัวมาคบกับเขา และทั้งสองคนก็ได้มาเดินเล่นที่โรงเรียนเก่าของทั้งคู่ ในระหว่างเดินพระเอกก็ได้เดินผ่านห้องน้ำซึ่งความทรงจำร้ายๆของพระเอกมันก็ได้เข้ามา เดินผ่านตู้เก็บถ้วยรางวัลซึ่งมันมีแต่รูปเขาวินเต็มไปหมด ซึ่งพระเอกก็ได้กล่าวชมเขาวินอย่างหนัก เพราะเขาชื่นชมเขาวินจริง ๆ แต่เขาวินก็พยายามบอกว่า นั่นมันอดีต ตอนนี้เขาเป็นแค่นักบัญชีเท่านั้นนี่แหละ โลกความเป็นจริง ถ้าตัวเขาตอนอายุ สิบแปด มาเห็นเขาตอนอายุเท่านี้ ตัวเขาตอนอายุ สิบแปด ต้องผิดหวังในตัวเองมากๆ ที่เขาพาตัวเองมาได้แค่นี้ จากนั้นพระเอกจึงได้ระเราะให้เขาวินตีลังกากลับหลังให้เขาดูเหมือนตอนที่เขายังเด็กๆ เขาวินก็ทำแต่ก็ลงไปกองกับพื้น จากนั้นพระเอกได้มาส่งเขาวินที่บ้าน และเขาวินจึงบอกว่าถ้ามีอะไรให้ช่วยบอกได้เสมอ พระเอกก็ว้าวเลย ซึ่งพระเอกก็บอกว่าก็ไม่อยากรบกวนนะ แต่พอดีเขามีปัญหาเรื่องบัญชี เขาไปทำงานต่างประเทศมา และกลับมาที่ประเทศนี้ซึ่งเขาต้องตรวจบัญชีและมันยุ่งยากมาก จึงขอให้เขาวินนั้นช่วยดูหน่อย ได้เขาวินจึงได้พาพระเอกเข้ามาในบ้าน พระเอกจึงได้ใช้คอมเขาวินเปิดบัญชีดู ซึ่งในนี้มันไม่ใช่บัญชีแต่มันเหมือนเว็บประมูล มีการประมูลข้ามชาติหลายประเทศ และมีการประมูลแบบเรียลไทม์เงินนั้นหนามากๆ อยู่ๆมันก็ได้แจ้งเตือน error มาสักอย่างหนึ่ง แต่พระเอกก็ดันทำเบียร์ที่อยู่ข้างๆ หกใส่โน้ตบุ๊กจนพังซะก่อน ซึ่งเขาวินก็ได้ถามพระเอกไปว่า นี่มันอะไรไม่เห็นเกี่ยวกับเงินเดือนเลย เว็บอะไรเนี่ย พระเอกก็ได้ตอบไปว่า เอ้า ก็ไม่รู้เหมือนกัน เดี๋ยวไว้เราคุยวันหลังละกัน ตอนนี้เราคงมึนๆกันอยู่ เดี๋ยวเราสดชื่นแล้วเรามาคุยกันใหม่ พระเอกก็ขอนอนบ้านเขาวิน ซึ่งเขาวินก็ยอมให้นอน แต่พอรุ่งเช้า เขาก็ได้เดินเข้ามาหาพระเอก ซึ่งเขาก็เห็นพระเอกนั้นนอนอยู่ และห้องก็รกมากๆ จนได้มีเจ้าหน้าที่สามคนเข้ามากดกริ่งหน้าประตูของเขาวิน เขาก็ได้เปิดประตูออกมา และเจ้าหน้าที่ก็ได้ถามว่าเคยติดต่อกับชายคนนี้หรือเปล่า นั่นก็ถึงพระเอก เมื่อเขาวินบอกว่าเขานั้นอยู่ในบ้าน เจ้าหน้าที่จึงบุกเข้าไปทันทีเพื่อที่จะไปจับพระเอก แต่พวกเขาเข้ามาพระเอกก็ไม่อยู่ที่นี่แล้ว และบอกให้ติดต่อกลับไปศูนย์ใหญ่ทันที ถ้าชายคนนี้หายตัวไป เดี๋ยวเราจะซวย เจ้าหน้าที่หญิงจึงอธิบายเขาฟังว่าพระเอกนั้นถูกตั้งข้อหากบฏฆ่าคนตาย และตอนนี้มีข้อมูลทรัพย์สำคัญที่อยู่ในมือ และมีโอกาสจะขายข้อมูลให้กับศัตรู เขาวินพยายามปฏิเสธว่าพระเอกนั้นไม่ใช่เพื่อนของเขา แต่เขาก็ได้โดนเจ้าหน้าที่คุมตัวตลอดเวลา และพวกเขาก็ได้จับตัวเขาวินมาที่บริษัท เพื่อส่งเขาวินล่อให้พระเอกมา เมื่อเขาวินนั่งโต๊ะทำงานของเขา พระเอกจึงได้ติดต่อเข้ามาในโทรศัพท์พร้อมกับบอกว่า มาเจอกันหน่อยที่บันไดหนีไฟ แต่พอเจ้าหน้าที่ออกไป พระเอกกลับอยู่ในห้องเขาวิน แล้วพระเอกก็บอกว่าเขานั้นเป็น ซี ไอ เอ ให้เขาวินร่วมมือกับเขา ซึ่งเขาวินก็บอกว่าไม่ร่วมมือด้วยเด็ดขาด แต่ยังไงพระเอกก็ได้จับตัวเขาวินเป็นตัวประกัน พร้อมกับพาเขาวินหนีออกมาท่ามกลางคนที่มาไล่ฆ่าพระเอก จนทำให้พวกเหล่านี้เข้าใจว่าเขาวินนั้นเป็นคนร่วมมือกับพระเอก จนสุดท้ายพวกเขาโดนล้อมเอาไว้ และเจ้าหน้าที่แพมจึงมาคุยกับพระเอกว่าสายลับสโตนนี่มันจบแล้ว แต่พระเอกก็ได้โยนระเบิดทรายควันใส่พวกเขา พร้อมกระโดดออกมาจากหน้าต่างพร้อมพวกเขาตกใส่ตุ๊กตาลมที่ถือกล้วย และพวกเขาก็รอดจากนั้น ทั้งสองคนก็ได้หนีไปได้ ฝั่งเขาวินก็ไม่อยากหนีไปด้วยหรอก แต่นี่มันจำเป็นเพราะว่าพวกสายลับยิงปืนใส่พวกเขา และเจ้าหน้าที่แพมจึงบอกติดต่อหาศูนย์ใหญ่ ซะ เราจะทำการขึ้นค่าหัวของบ๊อบสโตนเป็นสองเท่า และพระเอกก็ได้เล่าเรื่องคนหนึ่งให้ฟัง ซึ่งเขามีชื่อว่า Black Badger ชายคนนี้ขโมยรหัสเข้าดาวเทียมสอดแนมของรัฐบาลไปทั้งหมด และกำลังจะขายในเว็บประมูลที่เปิดในบ้านของเขาวิน
เมื่อสักครู่ซึ่งเขาต้องการเคลวินเพื่อมาเป็นอัจฉริยะทางด้านบัญชี แกะรอยว่าบัญชีถูกซื้อขายกันที่ไหน และรหัสจะอยู่ที่ไหนบ้าง เพื่อให้เขาตามจับตัว Black Badger ได้ แถมพวกแพมและ ซี ไอ เอ ก็ยังเข้าใจผิดว่าพระเอกนั้นฆ่าคู่ของตัวเอง แต่ความจริงแล้วในระหว่างปฏิบัติการเพื่อปกป้องรหัส พวกมันก็รู้ว่าพวกพระเอกนั้นบุกเข้าไป จึงได้วางระเบิดทำให้ฟิวส์คู่หูของพระเอกนั้นเสียชีวิต และพระเอกก็โดนป้ายความผิดทั้งหมดให้ทั้งเรื่องของการขโมยรหัส และเรื่องของการฆ่าคู่หู ซึ่งพระเอกก็บอกเราจะกลับไปตอนนี้ไม่ได้ ถ้าเรายังไม่ล้างมลทินให้กับตัวเอง รวมถึงนายด้วยเควิน และพูดยังไม่ทันขาดคำก็ได้มีนักฆ่ามาล่าทั้งสองคน ซึ่งพระเอกก็สามารถทำรถของนักฆ่าคนนี้ล้มลงได้ และชายคนนี้ก็บอกว่า เขานั้นวางมือไปแล้ว แต่ค่าหัวของพระเอกนั้นมันเยอะมาก ทั้งเป็นและตาย เขาจึงได้มารับงานนี้ต่อ ส่วนเคลวินในเมื่อพระเอกนั้นเผลอและมีมอเตอร์ไซค์เขาจึงรีบขับมอเตอร์ไซค์ออกไปทันที เพื่อกลับไปที่บ้านเพราะเขาห่วงแม็กกี้มาก เขาจึงได้โทรบอกแม็กกี้ว่าอยากกลับไปที่บ้าน แต่ให้ไปเจอจิตแพทย์เลย ที่นัดให้เคลวินนั้นไปเจอ ซึ่งพอเคลวินมาถึงตึกของจิตแพทย์ กลับเป็นเจ้าหน้าที่แพมที่มารอรับเคลวินอยู่ พร้อมก็บอกข้อมูลกับเคลวินว่า จริง ๆ แล้ว พระเอกนั่นแหละก็คือ Black Badger พระเอกขโมยรหัสดาวเทียมมา จากนั้นก็ฆ่าคู่หู และจะนำมันไปขายในตลาดมืด แต่ด้วยความรู้ทางด้านบัญชี เพราะฉะนั้นพระเอกยังต้องพึ่งเคลวินอยู่ ทางเจ้าหน้าที่แพมจึงได้ให้เครื่องบางอย่าง บอกว่าถ้าคราวหน้าเจอพระเอก ให้กดเครื่องนี้แล้วเราจะไปจับตัวพระเอกทันที พร้อมก็ปล่อยเควินไปหาแม็กกี้ที่อยู่กับจิตแพทย์ แต่พอเควินมาถึงตึกของจิตแพทย์ กลับเป็นพระเอก จากนั้นพระเอกก็ได้ปั่นหัวเควินและแม็กกี้ จนทำให้แม็กกี้นั้นทนไม่ไหว และก็ได้โกรธเควิน ว่าเควินนั้นไม่ให้ความร่วมมือและออกไปจากห้องนี้ พระเอกจึงบอก รู้นะแบบนี้ไม่ชอบใจ แต่แม็กกี้จะปลอดภัยมากกว่าถ้าแยกกับนาย จากนั้นก็ได้คว้าปุ่มมาที่พระเอกว่าเขานั้นจะเป็นคนกด พระเอกจึงอธิบายให้ฟังว่าเขานั้นต้องการเควิน เพราะเควินจะสืบหาเลขธุรกรรมธนาคารได้ และเราก็จะไปเอารหัสดาวเทียม และกู้โลกเสรี พระเอกบอกว่าไม่ขออะไรมาก ขอแค่ให้เชื่อเขาอีกครั้งหนึ่ง และเควินจึงยอมที่จะทำตามพระเอก จากนั้นเควินก็ได้มาหานายแบงค์คนหนึ่ง ซึ่งเขาจะสามารถเอาธุรกรรมให้เราดูได้ ซึ่งนายแบงค์คนนี้มีชื่อว่าเทรเวอร์ที่เคยแกล้งพระเอกตอนอยู่มัธยม เทรเวอร์ก็ได้แซวว่าสองคนที่ไม่ควรจะเจอกันก็มาเจอกันนะ และเขาก็ได้เอารหัสธุรกรรมให้กับพระเอก จากนั้นเขาก็ได้ล่อพระเอกดังเอิมทำให้พระเอกนั้นนึกถึงความหลังเก่าๆ แย่ๆ ก็ได้กลับมา ซึ่งพระเอกก็ทำอะไรไม่ได้และเสียใจมาก พร้อมกับรีบเดินออกไปทันที แต่โทรศัพท์ก็ได้เข้ามา นั่นก็คือแพม แพมบอกว่าถ้าเขายอมบอกว่าตอนนี้อยู่ที่ไหน และตรึงพระเอกไว้อยู่ที่เดิม เขาจะไม่ทำอะไรแม็กกี้ เควินก็ทำอะไรไม่ได้นอกจากจะยอมทำตาม ซึ่งพระเอกและเควินเจอกัน พระเอกก็บอกว่าเมื่อกี้น่ะเขาทำอะไรไม่ได้เลย ขอโทษด้วย และเขาก็บอกว่าตอนนี้เขาไม่มีใคร เพื่อนคนเดียวของเขานั่นก็คือเควิน ซึ่งเควินไม่เคยทรยศเขา แต่เควินก็ได้ขอโทษพระเอกไปแล้ว บอกกับพระเอกว่าเขาได้บอกทาง ซี ไอ เอ แล้วว่าเราอยู่ที่นี่ ซี ไอ เอ ก็ได้เข้ามาจับตัวพระเอกและเควิน จากนั้นพวก ซี ไอ เอ House ก็ได้จับตัวเควินเมย์แยกอยู่อีกห้องหนึ่ง พวกเขามาสอบสวนพระเอกที่ safe house และได้ทรมานพระเอก พระเอกก็ร้องดังมาก ทางเควินวางแผนจะช่วยพระเอก เขาได้รอเจ้าหน้าที่ จากนั้นก็แย่งเอาปืน ขู่ทุกคนพร้อมกับให้เอาคีย์การ์ดมาให้เขา จนเขาสามารถเข้าไปช่วยพระเอกได้ จากนั้นเควินก็ได้ขอโทษพระเอกที่หักหลังเขา ซึ่งพระเอกก็ยอมคืนดีด้วย และทั้งสองคนก็ร่วมมือกันและหนีออกมาจาก safe house ของทาง ซี ไอ เอ ได้ จากนั้นพระเอกจึงบอกเควินว่า ตรงนั้นน่ะมันมีเครื่องใส่รหัส ให้เอาข้อมูลธุรกรรมธนาคารมา และใส่เข้าไปในเครื่องนั้น และมันจะกลายเป็น จี พี เอส ระบุตำแหน่งว่าเราควรไปไหน ซึ่ง จี พี เอส ก็บอกว่าพวกเขานั้นต้องไปบอสตัน พระเอกจึงได้บอกว่างั้นเราจะไปขโมยเครื่องบินกัน และพระเอกก็ได้ให้เควินไปดึงความสนใจจากเจ้าหน้าที่ เพราะเจ้าหน้าที่มีแค่คนเดียว แล้วพระเอกก็สามารถขโมยเครื่องบินมาได้ แล้วทั้งสองคนก็บินไปบอสตัน แต่พอพูดถึงบอสตัน สถานที่นั้นแลกเปลี่ยนสินค้า มันกลับเป็นที่โล่งแจ้ง ซึ่งทั้งสองคนก็งงเป็นอย่างมาก แต่เควินก็ลงความเห็นว่ามันไม่ใช่ที่นี่หรอก แต่มันเป็นชั้นใต้ดินต่างหาก พระเอกชิปบอกว่างั้นเดี๋ยวเขาเนี่ยจะลงไปคนเดียว แยกกันดีกว่า ให้เควินน่ะรออยู่ที่นี่ก่อน แต่พอพระเอกลงไป พระเอกก็ได้เจอกับคนกลุ่มหนึ่ง ซึ่งพวกเขาก็ได้ทักทายกันว่ามาก่อนเวลางั้นหรอ ซึ่งพระเอกก็บอกว่านายก็ด้วย ส่วนด้านบนเควินก็ได้เห็นเจฟแฮม ซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่ ซี ไอ เอ มาลงไปที่นี่ด้วยเช่นกัน ซึ่งเควินก็เลยเข้าใจว่าเจ๊แพมนี่แหละเป็นแบ็คแบดเจอร์ เควินจึงรีบโทรติดต่อบอกพระเอกทันที แต่พระเอกก็ไม่ได้รับสาย เขาจึงวิ่งลงไปแทน ซึ่งเควินวิ่งลงมาและเจอพระเอกกำลังคุยอยู่ ซึ่งอีกฝั่งก็ถามพระเอกว่านั่นคือใคร พระเอกก็หันมายิ้มแล้วบอกว่าคู่หูผมเอง พร้อมกับควักปืนขึ้นมายิง เควินที่โดนยิงก็ลงไปนอนอยู่หลังประตู แล้วพระเอกก็พูดว่าไม่ชอบแบ่งกำไรกับใคร คนซื้อรหัสจึงได้ถามพระเอกว่าแล้วไหนล่ะรหัส พระเอกจึงได้หยิบรหัสขึ้นมา แต่มีคนคนหนึ่งที่ไม่คาดฝันจะบุกมา นั่นก็คือฟิลส์คู่เก่าของพระเอก ซึ่งฟิลส์ที่น่าจะตายไปแล้วกลับมีชีวิตอยู่ และฟิลก็บอกว่าพระเอกนั้นไม่ใช่แบ็คแบดเจอร์แต่เป็นเขาต่างหาก ซึ่งพระเอกก็พยายามบอกว่าฟิลเป็นเจ้าหน้าที่ของทาง ซี ไอ เอ เขาต่างหากเป็นแบ็คแบดเจอร์และรหัสจริงๆก็อยู่กับเขา ส่วนเควินที่เขาโดนยิง ขอแค่โดนยิงเฉยๆไม่ได้อันตรายถึงชีวิต เขาได้ตื่นขึ้นมาและแอบฟัง คนซื้อไม่บอกทั้งสองคนนั้นส่งรหัสมาซะ เอาทั้งคู่เลย และเขาก็ไม่สนใจด้วยว่าใครคือแบ็คแบดเจอร์ตัวจริง แต่เขาจะเอารหัส และเจ้าหน้าที่แพมจึงได้ลงมาถึงที่นี่พอดี การยิงกันจึงได้เกิดขึ้นในช่วงที่พวกเขากำลังปะทะกันอยู่ เควินจึงได้ใช้โอกาสนี้วิ่งไปหยิบรหัสทั้งสอง แล้ววิ่งหนีออกมา พระเอกที่ตามมาทันพอดีก็บอกให้เควินน่ะส่งรหัสมาให้เขา แต่เควินก็วิ่งหนี อีกฝั่งหนึ่งก็เป็นฟิลที่ยกปืนใส่เควิน จนทั้งสองคนได้เข้าปะทะกัน และทั้งสองคนต้องงัดกันอยู่อย่างนั้น และคนที่ได้ปืนนั้นก็คือเควิน เควินได้ตัดสินใจที่จะยิงเข้าไปที่พระเอกจนทำให้พระเอกนั้นล้มลง แล้วฟิลก็ผุดขึ้นมาว่าให้เอารหัสนั้นมาให้เขา แต่เควินก็บอกว่าเขาไม่ให้ พร้อมกับจะยิงฟิลสิคน แต่กระสุนปืนมันก็ดันหมด กลายเป็นว่าตอนนี้ฟิลส์นั้นมีปืนและเควินโดนจับแทน ฟิลจึงเริ่มพูดว่าเขานั้นวางแผนทั้งหมดในการขโมยรหัสมา และจะโยนความผิดทั้งหมดให้กับพระเอกโดยการจัดฉากว่าตัวเองนั้นตาย และให้พระเอกนั้นรับความผิดว่าพระเอกเป็นคนฆ่าฟิลส์ และฟิลจึงจะเอารหัสไปขายให้กับมาเฟียและลอยนวลไปด้วย เงินทั้งหมด เมื่อเควินได้ยินดังนั้นเขาจึงเศร้ามาก และเขาก็โดนคุมตัว แต่ทันใดนั้นเขาก็กระโดดขึ้นไปหมุนตัวกลับหลัง แต่สุดท้ายเขาก็ลงไปนอนอยู่ดี ฟิลจึงถามว่าแล้วจะพยายามไปทำไมถ้ามันจะเป็นอย่างนี้ เควินจึงพูดขึ้นมาว่าก็แค่เบนความสนใจ จากนั้นพระเอกก็ได้ลุกขึ้นมาพร้อมกับมาบีบคอของฟิลส์จนดำดุงน้ำจนฟิลนั้นเสียชีวิต พระเอกที่ตื่นขึ้นมาจึงได้ขึ้นมาขอบคุณพร้อมก็บอกว่าเควินนั้นเป็นคนที่เก่งมากๆ วางแผนทุกอย่างได้อย่างแนบเนียน เอาจริงๆพระเอกนั้นคิดว่าทั้งหมดเป็นแผนของเควินที่ทำให้ฟิลส์ยอมสารภาพมาเองว่าเขานั้นคือแบล็กแบดเจอร์และนั่นก็คือเรื่องบังเอิญจริงๆแล้ว เควินนั้นไม่รู้เรื่องอะไรเลย และเมื่อทุกอย่างจบลง หนังก็ได้ตัดภาพมาที่งานเลี้ยงประจำรุ่นพระเอกและเควินนั้นลงมาจากเฮลิคอปเตอร์อย่างเทพ ซึ่งทุกคนก็มอง แพมจึงรีบมาขอบคุณทั้งสองคนเรื่องรหัสผ่าน ที่พวกเขานั้นนำรหัสผ่านกลับมาให้เขา ซึ่งแพมก็ได้หันไปบอกเคลวินว่าถ้าอยากเปลี่ยนอาชีพให้ยกหูโทรหาแพม และเธอจะเปลี่ยนอาชีพให้กับเคลวินเป็นสายลับ ทันใดนั้นแม็กกี้ก็ได้วิ่งเข้ามาหาเคลวิน เคลวินแนะนำตัวพระเอกอีกครั้งหนึ่งว่าพระเอกนั้นคือบ็อบสโตน เคลวินจึงขอโทษแม็กกี้ไปว่า ตลอดเวลาที่ผ่านมาเขาคิดว่าชีวิตของเขานั้นไม่พิเศษ แต่เขานั้นรู้แล้วว่าตอนนี้ชีวิตของเขานั้นวิเศษมาก เพราะมันมีแม็กกี้ จากนั้นพวกเขาทั้งสามคนก็ได้เข้าไปภายในงานเลี้ยงรุ่น ซึ่งพระเอกเมื่อเข้ามาในงานคืนสู่เหย้า พระเอกนั้นอยากจะหนีออกไปจากงาน เพราะความทรงจำแย่ๆของเขามันกลับมาอีกครั้ง แต่เควินก็พยายามดึงตัวพระเอกไว้ให้พระเอกนั้นอยู่ภายในงานก่อน และภายในงานคืนนี้ก็มีกิจกรรมการประกาศคู่หญิงชาย ที่มีความสุดยอดที่สุดในภายในรุ่น ซึ่งราชาของงานคืนสู่เหย้าครั้งนี้ ผลประกาศกลับออกมาเป็นบ็อบสโตน ซึ่งพระเอกก็งงเป็นอย่างมากจวินจึงเรียกไล่พระเอกให้ขึ้นไปรับรางวัล ซึ่งแม็กกี้จึงถามเควินไปว่าบ็อบสโตนได้รับรางวัลได้ยังไง เควินจึงบอกว่าตอนอยู่บนเฮลิคอปเตอร์น่ะเขาได้ทำการแหกผลโหวตให้เป็นชื่อของบ๊อบสโตน แต่พอพระเอกกำลังจะขึ้นไปรับรางวัลเทรเวอร์มันก็ได้เข้ามาขวางพระเอกและบอกพระเอกว่าเป็นตุ๊ดพร้อมกับผลักไปที่หน้าของพระเอก พระเอกก็สวนไปด้วยหมัดทันทีจนทำให้เทรเวอร์นั้นสลบลงกับพื้น พร้อมกับเดินพูดเท่ๆว่าเขาไม่ชอบการกดขี่ข่มเหงและเดินขึ้นไปบนเวที พร้อมกับกล่าวสุนทรพจน์อย่างกินใจ และหลังจากที่กล่าวจบ เขาก็ได้ถอดเสื้อถอดกางเกงของเขาจนกลายเป็นร่างเด็กทารกเพิ่งเกิด และทุกคนก็ปรบมือให้กับพระเอกจนมีผู้หญิงคนหนึ่งเดินเข้ามาหาพระเอก ซึ่งผู้หญิงคนนี้คือผู้หญิงที่พระเอกเคยแอบชอบตอนเรียน และทั้งคู่ก็ได้จูบกัน จากนั้นหนังก็ได้ตัดภาพ มาที่บ้านของเควินได้เดินออกมาจากบ้านและล่ำลาภรรยาของเขานั่นก็คือแม็กกี้ที่กำลังท้อง จากนั้นเขาก็ได้เดินออกมาจากบ้านไปหาพระเอก แล้วก็ถามพระเอกว่าเป็น ซี ไอ เอ วันแรกเนี่ยมันต้องทำอะไรบ้าง พระเอกจึงบอกว่าไม่ต้องทำอะไรเยอะหรอก แล้วมีของที่จะเซอร์ไพรส์เขา จากนั้นพระเอกก็ให้เควินหลับตา แล้วพระเอกก็เอาเสื้อแจ็คเก็ตที่เควินนั้นเคยให้เขามาคืนให้กับเควิน ซึ่งเควินก็ดีใจเป็นอย่างมาก จากนั้นหนังก็ได้จบไปครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับหนังเรื่องนี้และหวังว่าทุกคนจะชอบสำหรับคลิปวิดีโอนี้ด้วยนะครับ แต่ถ้าหากมีข้อผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ